กูมี skin มันอยู่
มันก็มีมันแตก
เต้มาเด้อเพื่อน ทุกคนต้องการมึง
แบบ
บีมอะไรนะที่มึงบอกว่าอาจจะไม่ใช่ที่เก็บบีมคน หลัง
ละ
อยู่ข้างบนบนบ้าน กูชาร์จรอแล้วไอ้เหี้ย
Join the fray and I'll up your pay.
Launched an assault. Too late to choose an epitaph.
ตายไอ้เหี้ย มาคนเดียวก็ตายอยู่อย่างเงี้ย แต่เราไม่มีเกาะ
I needed that.
เกาะเราแบบโคตรโลอะ
เอ้าเกาะกูหายไปไหนอ่ะ
เกาะอะไร
กูมีเกาะอยู่ไม่ใช่หรอ
เกาะอะไร
กูมีเกาะอยู่ไปแก เกาะกูหายไปละ
เนี่ยตรงนี้มีเกาะเงินเนี่ย ไอ้บี
อ๋อนี่มีละ
You move.
ไปแดนเกาะเงินเพื่อน
อืมรอแป๊บ เออ
ต้องท้อไป
เดี๋ยวกลับไป Windows 10แล้ว
ทำไม
เออเอาเป็น Windows 11เหรอ
ก็ Windows 11มันปัญหา
กูไม่เห็นมีปัญหาเลย
มันมีปัญหาเยอะบางเครื่อง
กูใช้ Windows 11 อยู่นะ
กูไม่อยากใช้ Windows 11ปัญหาเยอะ เสียงใครอ่ะ อ๋อใช่เสียงไอ้นี่
ไม่มีอาวุธเลย
มาฟาร์มไงมาฟาร์มไงเพื่อน
เนี่ยมีของอยู่
โอ้ยหูวิ่งไอ้เหี้ย
Battle-worthy once more.
ทิ้งก่อนเล็กไปเลยไม่จำเป็น
The eye opens.
The shadow will shortly begin to spread.
Let's go.
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไร
กูเห็นกบทองทองเมื่อกี้ ได้มีดาบ ทาชิ เอาเปล่า
เอา
แดดบอกเอาหมดอะ
ไปอยู่ไหนวะเนี่ย
The shadow thickens.
เอาหมดไม่สนลูก ใคร
I'm under attack.
เอา เอ้ยเจอ
ฮะ
เจอคนเหรอ
ใช่
มาแล้วแดน
ได้อยู่
Impossible.
I prefer to save lives,
เฮ้ยไอ้เหี้ยแดงเก็บคน
but
เดียว
you got in my way.
เอาดาบไปอ่ะเอา
ไอ้
Sorry.
ให้ดาบ
เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยปีหมดไอ้แดงโคตรเท่โคตรเก่งอ่ะไอ้เหี้ยมัน solo queue ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยแดง
โยนดาบไปข้างหลังอ่ะ
อืมอืมแต่
แดงมึงเก่งมากเลยเหี้ย
มีคน
มึงฝีมือเก่งขึ้น
มีคนมา
ไหนอะเอาเห็นละ
Stop tracing and pick up your weapon.
Come, we
คุยอะไรล่ะไอ้เหี้ย
Your penance.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Oh, you're too kind.
ตายยัง
Many thanks.
Oh, you're too kind.
เอาเหี้ยดาบใหญ่กู เหมือนกูได้ยินเสียงเท้าใครเดิน
เฮ้ยภารกิจว่าย ว่ายว่ายให้ไปว่ายอะไรไม่รู้ ว่ายน้ำ กระบี่ม่วง
มีหอกม่วงแล้วอ่ะกูเก็บแล้ว ไอ้แดงมีอะไรม่วงยังหรือยังไม่มี
ยังไม่มี
แดงมาเอาก็ได้อะกระบี่ม่วง
คิดว่าจะได้เล่นเหรอ
เออจะใช้เก็บไปเถอะสถานการณ์บางอันอาวุธมันนั่น
ไหนอะ
ที่วางทิ้งไปแล้วไง เนี่ยอยู่เนี่ย
Let's go.
ไม่เหมือนฝนจะตกกว่าเบม
ใช่ลมโคตรแรง
เออกางเกงในกูแห้งเลยแป๊บเดียว ไปแล้วล่ะ
Let's go.
เข้าเมืองดีกว่าทุกคน
ว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูนำหน้าไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ
คนมันอยู่ไหน เดี๋ยวเป็นเหมือนนั่นอีกไอ้เหี้ย
The shadow will shortly begin to spread.
ครั้งนั้นอีก เฮ้ย ข้างหน้ากูมีคน
วิ่งอยู่
Enemies in the vicinity.
เจอกูไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย กูกำลัง assassin อยู่ มันยังไม่รู้ว่ากูมา
The shadow thickens.
มันยังไม่รู้กูมา
ไหนวะ
ของกูมันกำลังขอพรกำลังซื้อของช้อปปิ้งกันอยู่จังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวนี้แหละ
คิว
Is futile.
ลุย ตัดสินคลีด
But
Kind.
คิวเนี่ยโอกาสนี้แหละ
มาแล้วตัดขอศูนย์เอ้ยชออืม
Join the fray, Malcolm.
ชอ
Don't let your doctor die!
ตายหนึ่ง
โอกาส
What's your name?
เจ็บหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสวยเพื่อน
Your penance.
โอ้โหเป็นไง
Thank you.
ความตัด
Just remember,
โคตรสวยจังหวะ นี้
no good deed goes unpunished.
มาโบคอมจอย
Enjoy ครับผมพูดคำนี้ขึ้นมาเลย เฮียตกทอง
อ่ะ
มีอะไรน่าซื้อบ้าง
ไม่มี
เก็บไปหมดของดีไอ้เฮียมันฟาร์มอิ่มจะได้
Sharp as hate once more.
มันฟาร์มเอ้ยรู้แล้วไอ้เฮียมันฟาร์มของมาให้เรานี่หว่า
อืม
<laughs> มันฟาร์มของมาให้เราไอ้บีมเชื่อกูเด็กกูคิดอย่างนั้นเว้ย
ไป ลุยต่อ เอากูลืมปั๊มเกาะ
ไอ้ของนี่มันคืออะไร
ฮะ
Morris's blessing is
ค้อนคืออะไรอะ
มันคือหยก
approaching. Go take the rebirth charm to revive your teammate.
อะไร หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
กูใส่ perk ครบแล้วไอ้สัตว์ กูใส่หยกครบแล้ว กูจะแบบตอนนี้ก็จะเป็นไอเต้ power
ใครเอาหยกเลยวะเอ้ยจะหยกอะไรเอ้ยใคร skill อะไรวะโอ้ย
เฮ้ย
มันมีเหรอ เฮ้ยเชี่ยมันมาตรงกู
มี
That is futile.
เฮ้ยอยู่อะไรเนี่ยโอ้
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ตรงกู ตายหนึ่งตรงกูตายตรงกูตาย ตรงกูตาย
โห
คอมโบตายหนึ่ง
ไม่ใช่มันกันโอ้ยใช่มันกันเราดาบกูร่วงเลย
เฮ้ย ของดรอป
ตายอีกหนึ่งสวยเพื่อน
I sell no lies,
เพื่อนกูจะตาย
only the painful truth.
ฮิวเลยไอแดนมึงมี skill heal นี่
มามา
Let my power flow.
Thank you. Just remember, no good deed goes unpunished.
ไม่เอาดาบกูร่วงเลยทีเดียว
โอ้ยมี perk แม่ง perk ดีจัด อ๋อ
วง
เดี๋ยววง
Battle-worthy once more.
อ้าวใครยังเกาะใคร
อันนี้เกาะม่วงเนี่ยเด้อ
ฮะ
เกาะม่วง ในศพอ่ะ เฮ้ยข้างบนคืออะไรไอ้ดรอปเหรออันนึงนะ
Ah,
ไปจุดแดงเนี้ย
เฮ้ยมีคน
we move.
เออปั๊มเกาะด้วยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะฟรี
free spin ปั่นสล็อต
เออยังมันให้ซื้อฟรี
กูดำหน้าไปก่อนแล้วกัน
เกาะม่วงไม่ออก ครับอะ ปั๊มเกาะด้วยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เจอ
เฮ้ยกูช่วยอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย กำลังไปกำลังไป
งูสองตัวเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไว้ได้ วิ่งแค่ขาอีกแล้ว
Many thanks.
สตาร์ทแล้วสโลว์แล้ว มันมึงงงอยู่มันมึงงง
It will be ready when it is ready.
เออ สวย
นี่ไงจะตายฟรีครับ
เฮ้ยมีตัวนึงตัวใหม่ตัวใหม่มาตัวใหม่มา
ตัดอสูรตัด
Thank you. Just remember, no good deed goes.
ต่อโอ้ยเหี้ยโอ้โหเกือบตายเกือบตาย
ตาย
เฮ้ยเอาตัวใหม่ไอ้ตัวไอ้เหี้ยนี่ใครอะ
ฮะไอ้ใครเนี่ยอย่างเงี้ย
ขอชาร์จก่อน
วัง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 ไอ้เหี้ยตายหาไปปะ
ขอชาร์จก่อนแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยชาร์จแล้วมันตายไง
โอ้ยมีสั้นว่ะมีสั้น
อ๋อ
Your kindness will not go unnoticed.
Let I guess you can have some and become strong once more.
Many thanks.
ไปเข้าเลยปะเข้าวงเลยดีกว่า เดี๋ยวกูดำหน้าไปก่อนมาเลยเพื่อน
The shadow spreads.
Battle-worthy once more.
เฮ้ยเจอ
เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูไปกลับไปกลับหลายรอบไปเนี่ย
ชิวเลยตัวนั้นโคตรกากเลย
ไอ้แดนมึงน่าจะไก่กาคนเดียวได้กูรู้มึงไหวเว้ยเพื่อน เวนโอเค
โอ้ย ได้ปั๊มเกาะไหมเนี่ย
Your kindness will not go unnoticed.
I guess you can have some balloons.
Many thanks.
กลับมาเต็มเลยเพื่อน
Your kindness will not go unnoticed.
ใครมันฟื้นฟูก่อให้กูเนี่ย
กูไปเก็บดอกไม้นั้นมาแน่เลย วงบีบแล้ว
ขอต้นไม้ด้วย
Let's go.
อะไรแอปเปิล เดี๋ยวไม่รู้ สถานะป้องกัน
เฮ้ย
Moonbane favors me.
อ๋อ อ๋อ หน้าไม้
ไม้ม่วงไม่เอา
How fortunate.
เฮ้ยเปิดอะไรวะ
เฮ้ยคน
โอเวอร์โหลด
คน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 
โอ้ย
I found something.
หลุดอีกแล้ว
ใครอะ ไม่ได้หลุด
Enemies in the vicinity.
บีมคน
ไม่เห็นละ
โอ้แม่งมาว่ะ
Good health. Gift of all.
สวยเพื่อน
โอ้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 เหี้ยโลโลมากเต้กู รอ support ข้างบน
Come out, come out, wherever you are!
ปัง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 
โอ้ยเหี้ย
Eye open.
มีคนยิงกู หลบหลบ
Repaired.
มีคนยิงไอ้บีมมีคนฆ่าไอ้บีมจะผ่านแล้ว
The shadow
มาดิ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 
มึง อะไรไอ้เชี่ยมันเคาน์เตอร์ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วอาวุธกูตก
พอมันเองไอ้ตัวไกลอะ
Many thanks.
โอ้ยตกไอ้เชี่ยบีมตรงกูช่วยกูหน่อย
มาอยู่ กูตันให้
เหี้ย
เฮ้ยใช่มันเคาน์เตอร์เก่งจังวะ มาดิ
The shadow thickens.
กูตัน
Many thanks.
Come to me and be healed.
ตายแล้วไอ้เหี้ย ไป ไหนไอ้สัตว์ไปไหน
That is futile. I
ไอ้เหี้ย
blood.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยบีมไอ้เชี่ยสมัยนี้มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
I've already forgotten.
เฮ้ยเหี้ยกูต้องความเกาะ
That is
เหลือตัวเดียวเหลือไอ้หุ่นยนต์นั่นแหละ
เออกูโอ้ยกูรับ damage เต็มๆเลยเพื่อน
กูชาร์จปืนอยู่ชาร์จปืนอยู่ จำไว้ เออบอกว่ายิงปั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 งไอ้เหี้ยไม่ตายปะ
มาลงแล้วมาลงแล้วมาลง
กูว่าปิงปิงปิง กูมาแล้วสนไปไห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 น
That is futile.
ไปไหน ดาบขาวพิรุณเอาเหี้ยโดนบิงเก็บดาบปึ๊บ
บอก ตายไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
Annihilation.
เงาทอง จบเกม
โว้ยเหี้ยเรานี่มันเก่งจริงๆเลยบีม เก่งที่สุดในสามโลก แม่